สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมประสาน ศิลป์จารุนายมั่น ขิงแก่กรุงสยาม พาท่านมาในสถานที่ ท่านจะฟังเสียงดูว่ามันแออัดยัดเยียดเสียงโวยวายเสียงเครื่องยนต์ วิ่งกันให้กวักไขว่กันไปหมด นี่เป็นถนนศรีอยุธยา ซึ่งวันนี้ผมพาท่านมาที่ พิพิธภัณฑ์สวนผักกาด ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวนะครับ ที่มีความร่มรื่น และมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ภายในเป็นจำนวนไม่ใช่น้อย พิพิธภัณฑ์สวนผักกาดเนี่ยนะครับ ท่านคงจะไม่ทราบว่า เป็นสถานที่แห่งหนึ่งกลางใจเมืองหลวง ที่ ได้รวบรวมเอาสิ่งต่างๆซึ่งท่านไม่เคยรู้ ท่านไม่เคยเห็น เอามาไว้ที่นี่ และสำคัญที่สุดนั้นก็คือ เพื่อเป็นการ ประดับความรู้ให้แก่บรรดาเยาวชน แล้วก็พี่น้องคนไทยทั้งหลายที่ไม่ทราบว่า ในแวดวงอึกทึก ของความเจริญ บ้านช่อง ตึกรามสูงตระหง่านเต็มไปหมดนั้น ยังมีสถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้ความร่มรื่น แล้วก็ยังให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆ ของต่างๆ ที่ท่านหาดูได้ยาก อยู่ที่วังสวนประกาศแห่งนี้ ฉะนั้นผมจึงอยากจะเชิญชวนท่านนะครับ ให้เข้าไปข้างในตามผมไป แล้วท่านจะได้รู้ท่านจะได้ทราบว่า ภายในวังสวนผักกาดที่เรารู้จักกันนั้นน่ะได้ยินแต่ชื่อ ว่าสวนผักกาดสวนผักกาด ข้างในสวนผักกาดเขามีอะไรนี่ท่านไม่ทราบเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าอยากจะทราบ ต้องตามผมเข้าไป ละทิ้งสิ่งอึกทึกครึกโครมเหล่านี้ตึกรามบ้านช่องที่สูงตระหง่านเนี่ยออกไปให้หมด แล้วเข้าไปสู่ความร่มเย็น ของสวนวังผักกาด ซึ่งผมจะได้นำเข้าไปณบัดนี้ ขอเชิญครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูความวุ่นวายของถนนกรุงเทพมหานคร ที่มันแออัดยัดเยียด เกี่ยวกับเรื่องการยานพาหนะต่างๆของประชาชนแต่ละวันไปแล้วเนี่ย บัดนี้ ผมพาท่านเข้ามาที่วังสวนผักกาดครับ วังสวนผักกาดเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ร่มรื่น แห่งเดียวในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็มี สิ่งต่างๆของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา มีเจ้านาย ซึ่งได้ทรงสร้าง สิ่งที่ความร่มเย็นเอาไว้ให้แก่คนไทยของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานคร ผมถามท่านเทียว่า ท่านเคยมาที่วังสวนผักกาดได้ยังครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วังสวนผักกาด ถนนพญาไทใกล้แค่นี้เองครับไม่ไกลเลย แต่สำคัญที่สุดผมไม่มีความรู้ครับ เพียงแต่ว่า เข้ามา เพื่อจะพาท่าน ให้ได้รู้จักกับท่านจำนงกลิ่นเทพ ขอแนะนำให้ท่านรู้จักครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามานะท่านจำนงครับ ก็เข้ามาเห็นใน วังสวนประกาศนี่แล้วเนี่ย ก็ทึ่งนะ ผมเองนี่ก็เป็นคนกรุงเทพ แต่ก็ไม่เคยเข้ามาไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไม่เคย ทราบเลยว่าที่วังสวนประกาศเนี่ยมันสวยงามแค่นี้ นะฮะ ผมอยากจะรู้ถึงเรื่อง ประวัติต่างๆในวังสวนประกาศเนี่ยมีทั้งเรือนไทยมีทั้งสิ่งของเก่าๆต่างๆนะฮะ ขอให้คุณจำนงช่วย เล่าให้ฟังสักนิดเถอะครับว่า ในวังสวนประกาศเนี่ย มีเคหสถานเรือนเก่าที่เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยไว้กี่หลังครับ
ครับผม ครับผู้ที่สนใจที่จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์วังสวนประกาศนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นๆว่ามีประวัติความเป็นมาอะไรยังไงใครเป็นผู้สร้างนะฮะและทำไมจึงชื่อชื่อวังสวนผักกาดบางคนก็อยากจะรู้ตรงนี้นะครับ
ครับ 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 ครับครับ
ก็อาศัยรายการขิงแก่ตรงนี้สื่อสารตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเป็นสื่อสารเพื่อให้
ครับ
บุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดนะครับก็ผู้ก่อสร้างหรือก่อตั้งนะครับตั้งแต่เริ่มแรก
ครับ
ก็คือพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุมพลพงศ์บริพัตรหรือกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจ
อ๋อ ครับครับ
และชายาของพระองค์ท่านคือหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตรซึ่งเราก็จะเรียกท่านว่าเสด็จในกรมและก็คุณท่านนะครับ
ครับ อ่า
ชาววังสวนผักกาดจะเรียกอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งต่างๆที่ท่านได้รวบรวมไว้ในวังสวนผักกาดหรือพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดแห่งนี้ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็มากมายหลายชิ้นเหลือเกินนะครับซึ่งทรงคุณค่ากับประเทศชาตินะครับถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งในใจกลางกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งต่างๆที่ท่านรวบรวมจัดแสดงไว้นั่นก็หมายถึงเริ่มแรกเมื่อท่านเข้ามาอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ท่านก็อยู่ใกล้ๆเคียงเนี่ยเราเราเรียกว่าวังประแจจีนก็อยู่ใกล้ๆเคียงเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าสมัยก่อนสมัยโบราณนะถือว่ามันก็ไกลจากตรงนั้นถึงตรงนี้
ห่างออกมาจากพระนคร
ครับผมใช่เมื่อเมื่อท่านมาดูที่ทำเลตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าพอพระทัยแล้วก็สงบร่มรื่นเงียบนะครับก็
ครับ
ไม่ไม่มีความวุ่นวายทางการเมือง
ครับ
มาอยู่เป็นสัปดาห์สัปดาห์เงี้ยเหมือนกับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเมื่อเห็นทำเลตรงนี้ถูกใจแล้วก็พอพระทัยท่านก็เลยขอ ซื้อที่ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็สร้างบ้านอยู่อาศัยตามลำพังครอบครัวเล็กๆนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อมาอยู่แล้วก็คิดว่าคงจะอยู่ตรงนี้ถาวรแล้ว ก็เลยดำริว่าท่านมีเรือนไทยที่ตกทอดตั้งแต่บรรพบุรุษของพระองค์ท่านนะครับย้ายไปย้ายมาหลายที่เหลือเกินแล้วในที่สุดก็
อ่า
ย้าย กลับมาไว้ในวังสวนผักกาดจริงเรือเริ่มแรกเดิมทีก็มีเรือนไทยอยู่สี่หลังนะครับก็ชะลอมาไว้ที่วังสวนผักกาดในปี
อืม ครับ
สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบห้า นะครับแล้วก็มาปลูกสร้างขึ้นเมื่อสร้างขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็นำวัตถุโบราณหรือสิ่งของที่ท่านมีอยู่เนี่ยเอามาเก็บ
ครับ
รวบรวมไว้ในเรือนไทย
อ๋อ มารักษาไว้ที่นี่
ใช่ครับ
นะฮะ
เหมือนกับเอามาตกแต่งบ้านเรือนนะครับมาตกแต่งบ้านเรือน
ครับ
ให้มีความสวยงามเพิ่มขึ้นสิ่งต่างๆที่ท่านตกแต่งไว้เนี่ยทรงคุณค่าทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็ อย่างครั้งแรกก็มีสี่หลังแต่ต่อมาก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาบ้างจากอยุธยาบ้างเพิ่มมาอีกสองหลังก็รวมเป็นเรือนไทยหกหลัง
อ่า ครับ
เอ่อเมื่อท่านสิ้นพระชนม์ลงและก็ชายาท่านก็สิ้น สิ้นไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สิ่งต่างๆหรือวังสุรกาศเนี้ย ท่านก็ยกให้ ผู้ดูแลคือมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์นะครับเป็นผู้ดูแลก็สร้างเพิ่มเติมขึ้นอีกสองหลัง
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จตอนนี้ขณะนี้ก็มีเรือนไทยทั้งหมดแปดหลังด้วยกัน
แปดหลังนะ
นะครับ ซึ่งแปดหลังนะครับแปดหลังเนี่ยก็จะมีการจัดแสดงสิ่งต่างๆวัตถุโบราณต่างๆไว้ในเรือนไทย แทบทั้งหมด
ครับ
นะครับ เ เรือนไทยที่จัดแสดง ก็จะเป็นเรือนไทยแบบภาคกลางนะครับแบบภาคกลางนะครับ
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็ศิลปะต่างๆที่เอามาจัดแสดงก็จะมีมากมายหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นศิลปะตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งถ้าเอ่ยชื่อปั๊บเนี่ยประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่จะรู้จัก
อืม ครับ
นะครับนั่นคือวัตถุโบราณบ้านเชียง
โอ
ในยุค้แรกๆมีมากมีมากชิ้นนะครับมากมากมายหลายหลายชิ้นด้วยกันนะครับ
ครับ อ่าอ่า
ก็มาจัดแสดงไว้ในเรือนไทยหลังหนึ่งในสมัยนั้นนะครับ วัตถุโบราณบ้านเชียงเนี่ยมีอายุค่อนข้างเก่าแก่มากนะครับตอนนี้ก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกบ้านเชียงและถือว่าพิพิธภัณฑ์วังสวนประกาศแห่งนี้
อืม
เป็นแหล่งที่รวบรวมศิลปะวัตถุโบราณบ้านเชียงเนี่ยมากแห่งหนึ่งในประเทศไทยซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่กล้ากล่าวว่ามากที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะในสมัยแรกคุณท่านหรือหม่อมราชวงศ์บัณฑิตบริพัตรเนี่ยท่านไปได้มาเอ่อค่อนข้างจะยุคแรกที่มีการขุดค้นพบ
ครับ โอ้
ครับยุคแรกเลยในสมัยนั้นซึ่งทางกรมศิลป์เองก็ตอนนั้นบุคลากรก็ยอมรับว่าต้องมีน้อยการดูแลก็อาจจะไม่ทั่วถึงซึ่งในยุคนั้น
ครับ
ก็สูญหายจากประเทศไทยไปต่างประเทศก็ค่อนข้างมากมายด้วยเช่นกัน
แยะมากครับบ้านเชียงเนี่ยหลุดออกไปอยู่ต่างประเทศก็แยะ
ครับ ครับ
นะฮะเท่าที่เราทราบเนี่ยนะตอนนั้นประชาชนก็เริ่มตื่นตัวพอเริ่มตื่นตัวก็ไปค้นหากันแล้วก็ค้นออกไปขายต่างประเทศกันนะ
ครับผม ครับคนอยากได้อยากได้ทุนบางทีก็อาจจะไปรอรับตั้งแต่ปากหลุมเลยอย่างเงี้ย
ครับ <laughs>
เออคิดว่าจะเอามาเก็บบ้างบางคนก็อยากจะทำธุรกิจบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ถือว่าโชคดีที่คุณท่านหรือหม่อมราชวงศ์ประทีปบริพัตรเนี่ยท่านไปได้มาแล้วก็มาเอาเก็บไว้เพื่อเป็นสมบัติของชาติในอนาคต
ท่านได้มาก่อนคนอื่น
ใช่ครับแล้วก็ได้มา หลายชิ้นด้วยกันนะครับนับแล้วเป็นพันชิ้นนะครับแล้วก็มาจัดแสดงแล้วก็นั่นก็คือที่ทรงคุณค่าคือท่านไม่ได้เก็บไว้ตามลำพัง
อืม
ท่านเก็บไว้แล้วก็เพื่อที่จะเอามาเผยแพร่
เอามาไว้เป็นอนุสรณ์เกี่ยวกับการเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนรุ่นหลังๆได้รู้ถึงคุณค่าของศิลปะบ้านเชียง
ครับผม ใช่ครับ
นะ
ใครที่สนใจในเรื่องราววัตถุโบราณบ้านเชียงใครที่อยากศึกษาหาความรู้ก็มา
ครับ
หาความรู้ได้ที่พิพิธภัณฑ์วังสุกาศแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นข้อมูลแล้วก็ยังมีศิลปะอื่นๆที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์วังสุกาศเนี่ยอีกมากมายนะครับถ้าจะรวมสรุปแล้วก็คือตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างเช่นบ้านเชียง
อืม
แล้วก็ศิลปะตั้งแต่สมัย ยุคทวารวดี
เออ
จนกระทั่งมาถึงรัตนโกสินทร์ถือว่าศิลปะที่จะแสดงในพิพิธภัณฑ์วังสุกาศเนี่ยมีครบทุกยุคทุกสมัยนะครับและส่วนใหญ่แล้วเราก็จะแสดงไว้ที่เรือนไทยเป็นเป็นหลักนะครับ
อ๋อเก็บไว้เป็นหลังๆนะ
เป็นหลังๆ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นหมวดหมู่นั่นคืออย่างที่กล่าวข้างแรกก็คือลักษณะแบบตกแต่งบ้านเรือน
ครับ
คือสมัยโบราณส่วนใหญ่แล้วผู้เป็นเจ้าของบ้านมีสิ่งของใดก็อาจจะเอามาประดับตรงนี้ตามฝาผนังบ้างเอามาตั้งตรงนี้ให้ดูแล้วสวยงามนะครับก็เป็นเช่นเดิมตัวปัจจุบันพิพิธภัณฑ์วังสุกาศก็ยังเป็น
ครับ อ่า
แบบนี้นะครับยังเป็นรูปแบบนี้
คือเป็นแบบอนุรักษ์
ครับผม
ในการตกแต่งบ้านเรือน
บ้านเรือน
ในสมัยเก่าโบราณ
ครับผม